I know you told your friend you're not okay.
สหราชอาณาจักรจะไม่ควบคุม เอ ไอ ในเร็วๆนี้ เนื่องจากพยายามสร้างสมดุลระหว่างนวัตกรรมและความปลอดภัย ในขณะที่ผู้กำหนดนโยบายของสหรัฐแย่งชิงกันเพื่อวางรั้วกั้น เอ ไอ รัฐมนตรีของอังกฤษกลับหลีกเลี่ยงกฎระเบียบก่อนกำหนด โดยนักการเมือง หน่วยงานด้านกฎหมายทั่วโลกกำลังต่อสู้กับการเติบโตอย่างรวดเร็ว ของปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ แต่แทนที่จะรีบเร่งไปสู่การพิพากษาสหราชอาณาจักรจะใช้แนวทางที่มีการวัดผลมากขึ้นในการควบคุม เอ ไอ และจัดลำดับความสำคัญในการส่งเสริมนวัตกรรมรัฐมนตรีของรัฐบาลให้คำมั่นในวันนี้นายโจนาธานแคมโรสรัฐมนตรีกระทรวง เอ ไอ และทรัพย์สินทางปัญญาคนแรกของสหราชอาณาจักรบอกกับ Financial Times ว่ามีความเสี่ยงที่จะมีกฎระเบียบก่อนกำหนดเสมอโดยชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นในการหลีกเลี่ยง มาตรการที่อาจขัดขวางนวัตกรรมโดยไม่ได้ตั้งใจ หากสามารถรักษาแนวทางแบบปล่อยมือออกไปได้อย่างยั่งยืนสหราชอาณาจักรก็จะยืนหยัดแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับความพยายามด้านกฎระเบียบที่เข้มงวดมากขึ้นของสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปและจีนในระหว่างการประชุมล่าสุดโจนาธานแคมโรสประกาศว่าสหราชอาณาจักรไม่มีแผนที่จะแนะนำกฎระเบียบด้าน เอ ไอ ในระยะสั้นแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาจะไม่วิพากษ์วิจารณ์แนวทางของรัฐบาลอื่นที่มีต่อ เอ ไอ แต่เขาเตือนว่ากฎระเบียบของรัฐบาลมักจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่ได้ตั้งใจ คุณไม่ได้ทำให้ใครปลอดภัยอย่างที่คิดจริงๆเขาพูดว่าคุณกำลังหยุดยั้งนวัตกรรมและนวัตกรรมเป็นส่วนสำคัญมากของสมการ เอ ไอ โจนาธานแคมโรสโพสต์หัวข้อข่าวเกี่ยวกับความก้าวหน้าของ เอ ไอ บนทวิตเตอร์เป็นประจำและมีจุดยืนเชิงบวกอย่างมากต่อเทคโนโลยีเขายังได้พบกับผู้นำในด้าน เอ ไอ ในสหราชอาณาจักรอีกด้วย การตัดสินใจให้ห้อง เอ ไอ หายใจนั้นสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้นของสหราชอาณาจักรในการเปลี่ยนแปลงไปสู่เศรษฐกิจที่เปิดใช้งาน เอ ไอ กลยุทธ์ภายในประเทศนี้ได้รับการเสริมโดยการมีส่วนร่วมของสหราชอาณาจักรในโครงการริเริ่มด้านความปลอดภัย เอ ไอ ระหว่างประเทศ ดังที่เห็นได้จากปฏิญญา Blacksea Declaration N ที่ออกเมื่อเร็วๆนี้ซึ่งเป็น ข้อตกลงร่วมระหว่างหลายประเทศรวมถึงสหรัฐอเมริกาและจีนคำประกาศนี้เกิดขึ้นจากการประชุมสุดยอดด้านความปลอดภัย เอ ไอ ในอังกฤษตอกย้ำถึงความสำคัญของการพัฒนา เอ ไอ อย่างปลอดภัยรับผิดชอบและในลักษณะที่คำนึงถึงมนุษย์เป็นศูนย์กลางคำประกาศดังกล่าวตระหนักถึงศักยภาพของ เอ ไอ ในการส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของมนุษย์และบทบาทสำคัญของ เอ ไอ ในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ เราขอยืนยันว่าแม้ว่าจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยตลอดวงจรชีวิตของ เอ ไอ แต่ผู้ที่พัฒนาความสามารถด้าน เอ ไอ ระดับแนวหน้ามีความรับผิดชอบที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษในการรับรองความปลอดภัยของระบบ เอ ไอ เหล่านี้แถลงการระบุแม้ว่าจะตระหนักถึงธรรมชาติสองประการของ เอ ไอ ในฐานะทั้งเครื่องมือที่มีศักยภาพสำหรับความก้าวหน้าและแหล่งที่มาของความเสี่ยงรัฐบาลของนายกริชิซูนาก็มุ่งเน้นไปที่การเป็นผู้สนับสนุน เอ ไอ มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ภายใต้กรอบกฎหมายปัจจุบันของประเทศ แนวทางการกำกับดูแลที่ระมัดระวังของสหราชอาณาจักรได้ขยายสาขาไปยังภาคส่วนต่างๆ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเชิงสร้างสรรค์ซึ่งดูเหมือนจะถูกแบ่งแยกตามคำแถลงของคณะกรรมการวัฒนธรรมสื่อและการกีฬาของสหราชอาณาจักรรายงานว่ามีความต้องการความเข้าใจที่ครอบคลุมมากขึ้นเกี่ยวกับผลกระทบของ เอ ไอ ที่มีต่ออุตสาหกรรมเหล่านี้ คณะกรรมการยืนยันว่าทุกหน่วยงานของรัฐบาลจำเป็นต้องเข้าใจผลกระทบของ เอ ไอ และเทคโนโลยีในวงกว้างมากขึ้นต่ออุตสาหกรรมสร้างสรรค์ และสามารถปกป้องผลประโยชน์ของตนได้อย่างสม่ำเสมอ การตัดสินใจของสหราชอาณาจักรที่จะระงับกฎระเบียบด้าน เอ ไอ ทันทีอาจทำให้อุตสาหกรรม เอ ไอ ในท้องถิ่นสามารถปรับตัวและเจริญเติบโตได้ อย่างไรก็ตามยังทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับการขาดมาตรการกำกับดูแลที่เข้มงวดในการจัดการกับภัยคุกคามใหม่ๆที่เป็นผลมาจากกรณีการใช้งานใหม่สำหรับเทคโนโลยีนี้รวมถึงการปลอมแปลงอย่างล้ำลึกและการใช้เนื้อหาที่มีลิขสิทธิ์อย่างไม่เป็นธรรม
ข้อมูลที่ให้ไว้ไม่ใช่คำแนะนำในการซื้อขายไม่รับผิดชอบต่อการลงทุนใดๆที่เกิดขึ้นจากข้อมูลหรือวิดีโอที่ให้ไว้ในหน้านี้สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงเราขอแนะนำอย่างยิ่งให้ค้นคว้าโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้หรือปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณสมบัติก่อนตัดสินใจลงทุน
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every